สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ ทุกคนแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลา ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะศีลเสมอแล้วเจอกันนะคะ ทุกคนค่ะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามใหม่ และกดติดตามเก่าคนที่คอมเมนต์น้อมรับยินดีรับสิ่งดีๆเข้าไปให้กับตัวเองนะคะ บุญกุศลจะได้เพิ่มพูนแล้วสิ่งนั้นจะได้กลับมาเร็วๆ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายเสมอนะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะค่ำคืนนี้เราจะมาส่งทุกคนเข้านอนด้วยอะไรนะคะ ก็คือนะคะ เจตนารมณ์ของไพ่นะคะ ก็คือว่านะคะ สิ่งที่คุณจะได้เจอเจอภายในเร็ววันนี้นะคะ คือเรื่องใดนะคะ คุณจะต้องตั้งรับเรื่องใดบ้างนะคะ ขอให้ไพ่นะคะ ของจีนนี้นะคะ ช่วยทำนายทายทักแล้วเปิดในสิ่งที่ดีๆนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ทุกคนมีกำลังใจภายใน สาม วัน สี่ วันนี้ หรือ ห้า วันหรือ เจ็ด วันนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไพ่ที่ไม่ดีก็ขอให้ทุกคนนำไปปรับปรุงวิเคราะห์แล้วนำไปปรับปรุงนำข้อมูลที่แม่หมอพูดเป็นข้อคิดในเชิงบวก ก็เอากลับไปปรับใช้นะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ช่วยมาเปิดช่วยแนะแนวทางนะคะ ภายในนะคะ สามสี่ วันนี้คุณจะได้เจอหรืออะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขออนุญาตค่ะนะคะ อ่า มาขอขอสับไพ่ก่อนนะจ๊ะนะคะ แม่หมอขอสับไพ่ก่อนนะคะนะคะนะคะฝนตกไหมคะ ที่บ้านฝนแม่หมอที่บ้านแม่หมอฝนตกนะคะ แต่ว่าตกไม่ได้ตกมากนะคะ ครึ้มๆทั้งวันอากาศดีมากนะคะ แล้วก็ที่ทำงานก็ตกด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ เราขอนะคะ อุ๊ยไม่เป็นไรค่ะนะคะ ไพ่ลื่นไพ่ใหม่ค่ะ ทุกคนไพ่ใหม่นะคะ ไพ่ใหม่นะคะ เราขอเก็บนะคะ เพราะว่ามันร่วงลงลงเยอะเกินนะคะ ไพ่ใหม่นะคะ เราเพิ่งใช้น้องไปไปสองครั้งเองมั้งคะนะคะนะคะ มาค่ะนะคะ ขออนุญาตสับอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้น้องเขาแตกนะคะ เพราะว่าเราจะทำความสะอาดน้องทุกวันนะคะ ขออนุญาตดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยนะคะว้าว เรื่องงาน เรื่องงานค่ะ เรื่องงานนะคะ การตัดสินใจคุณจะเจอเรื่องงาน คุณจะมีงานของคุณจะแบบโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานนั่นเองนะคะ นี่คือโอกาสใหม่ในเรื่องงาน ใครที่ตกงานจะได้งาน ใครที่มีธุรกิจนะคะ ธุรกิจ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ธุรกิจของคนอื่นถดถอย สภาวะเศรษฐกิจประเทศไทยถดถอยใช่ไหมคะ ตกต่ำนะคะ แต่ว่าคุณจะสวนธุรกิจเลยค่ะ นี่คือคุณจะมีงานทำ คุณจะได้งานธุรกิจการงานของคุณจะเฟื่องฟู คนอื่นเขาถดถอยเขาไม่มีลูกค้า แต่คุณจะมีลูกค้านะคะ ทุกคนจ๋านะคะ แต่คุณจะนะคะ มีธุรกิจเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะคะ มาค่ะนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับทุกคนนะคะ ในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะ ทุกคนโปรดจงใช้วิจารณญาณนะคะ วิ Knight of Coin ตัวตนของคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่ง เงินก้อนกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เงินก้อนกำลังจะเข้ามาหาคุณเป็นเงินก้อนใหญ่เราไม่รู้ว่าเงินก้อนนี้เข้ามาหาคุณได้ไง แต่คุณจะได้รับเงินก้อนโตเลยนะคะ ทุกคน เปิดมาไพ่ใบแรกก็ congratulations ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้รับเงินก้อนโตเลยนะคะ นะคะ ปิดเลยไหมคะทุกคน ทุกคน เป็นไพ่น่ารักมากเลย น้องอยู่บนดอกบัว นี่คือเงินที่ได้มาจากความสุจริตนะคะ เงินที่ได้มาจากความโปร่งใสนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ดอกบัวเป็นเงินที่บริสุทธิ์นะคะ เงินที่นั่นแหละค่ะนะคะ เป็นเงินก้อนโตนะคะ ที่สวรรค์ส่งมาให้คุณก็ได้นะคะ นะคะ โอ้โห ดีมากเลยอะทุกคน อุ๊ย จบเลยไหมทุกคน ทุกคน ทุกคน ทุกคนจบเลยไหม King of Coin คุณจะได้เงินเยอะมาก นี่คือ King of Coin นะคะทุกคน ก็คือถ้าเป็นภาษาใช้ฮาโลภาษาอังกฤษ ก็คืออ๋อราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะทุกคน นี่คือ โอ้โห คุณ คุณดูดิ นี่คะเพื่อให้เปิดมาจงทำใจให้ร่าเริงนะคะ ยิ่งหัวเราะมากๆนะคะ เงินก็ยิ่งจะเข้ามาหาคุณดูสิคะ ข้างหลังนี่คือเอ่อนก นกยูงนะคะ นกยูงเป็น เป็นเขาเรียกว่าตำนานจีนเขาจะเรียกว่าเป็น เป็นนกแห่งโชคลาภ เป็นนกแห่ง เป็นนกแห่งแบบทุกสิ่งทุกอย่างแห่งลาภอะค่ะ แห่งทรัพย์ก้อนโต อ่า ราชินีจีนหรือฮองเฮาหรืออะไรทำไมเขาก็คือมีทั้งอำนาจบารมีมีความสง่างาม มีทั้งทรัพย์สินเงินทองนั่นเองนะคะ นี่คือนกยูงอยู่ข้างหลังด้วย คุณจะมีเงินมีทองนะคะ มีเงินมีทุกอย่างเลย ราชินีถือเหรียญ ทุกคน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอ้ยตื่นเต้น นะคะนะคะ Judgment สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณหวังคุณหวังจะได้เงินคุณก็ได้นะคะ คุณปรารถนาสิ่งใดคุณก็ได้ นี่คือ Judgment ค่ะทุกคน Judgment นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้นั่นเองนะคะ เหมือนเล่ากงมาให้โชคนั่นเองนะคะนะคะ ต่อค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งที่คุณจะได้เผชิญ เดี๋ยวนะคะ แม่หมออ่านก่อนนกกระเรียนนะคะ The Star ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะนะคะ Judgment แล้วก็ The Star นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะได้สมดังหวัง นั่นเองนะคะ ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว บางคนนะคะจะได้ไปรับงานใหญ่ ๆนะคะไล่รับงานใหญ่แล้วก็บางคนนะคะจะคือทำงานใหญ่เลยอะงานใหญ่จริงๆ ไม่งั้นไม่ได้เงินก้อนโตขนาดนี้หรอกค่ะ คุณจะได้ตำแหน่งใหญ่ ๆ เป็นซูสีไทเฮาเลยค่ะ The Star ชีวิตใหม่ นี่คือให้คุณตั้งรับเลยนะคะ โอกาสใหม่ๆมาถึง อย่าปฏิเสธให้รีบไขว่คว้า จะทำเป็นหรือไม่เป็นก็ตามนะคะ นกอินทรีนะคะ เกิดมาเขาก็ยังเป็นนกอ่อนๆอยู่ เห็นไหมคะ จงเลียนแบบนกอินทรีนะคะ จงทำตัวเป็นพญานกอินทรีนะคะ Universal The World Universal The World นั่นเองนะคะ โอ้โห ทั้ง Star ทั้ง The World ทุกคน นี่คือไพ่ที่สวยงามที่สุดนะคะ เป็นไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้น ไพ่แห่งโชคลาภ ไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือ Judgment นี่คือ The Star นี่คือ The World Universal นั่นเองนะคะ ก็คือ The World นั่นเอง ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะได้เตรียมรับโชคเลยนะคะ ทรัพย์ก้อนโต ไม่โตได้ไงคะ เก้าเหรียญแล้วก็เป็นราชินีถือเหรียญ การงานของคุณนะคะ จะนำพาให้คุณ คุณจะได้โชคได้ทรัพย์จริงๆนะคะเนี่ย เตรียมตัวไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง พอขึ้น Judgment แล้วก็ขึ้น Judgment เสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ขึ้น The Star แล้วก็ขึ้น The World นะคะ ก้าวใหม่ของคุณก้าวแบบผู้ชนะ ก้าวแบบมีสติปัญญานั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋า แล้วไงต่อคะ The Fool นะคะ The Fool The Fool ก็คือความเป็นอิสระ คุณจะหลุดออกจากความ คุณจะหลุดออกจากความขาดแคลน คุณจะหลุดออกจากทุกสิ่งทุกอย่าง The Fool คือความไม่คิดอะไรนั่นเองนะคะ อยากทำอะไรก็ทำนะคะ ตามที่ใจตัวเองปรารถนา เขาเรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองนั่นเอง เขาเรียกว่าอะไร จี้กง นะคะ จี้กงนะคะ นะคะ จี้กงใช่ไหมคะ นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็นี้ The World ก็คือเจ้าแม่กวนอิม ทุกคนเจ้าแม่กวนอิมมาประทานให้คุณ รูปนี้สวยมาก ทุกคนจงน้อมรับเลยนะ นี่คือสัญญาณที่ดี นี่คืออยู่ดีๆ เราก็อยากเอาไพ่นี้มาเปิด นั่นคือพระแม่กวนอิมนะคะ ประทานพรให้คุณ นี่เลยค่ะ Universal ก็คือพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์กวนอิม ประทานให้คุณให้ชีวิตใหม่ ให้เงินคุณ อันนี้ น้องคนนี้ชื่ออะไรนะ ถ้าใครจำได้เรื่องพระแม่กวนอิมอ่ะ น้องคนนี้ชื่ออะไรคะ ที่เป็นลูกศิษย์อ่ะ ที่น้องดื้อๆอ่ะนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่หมอไปหา ไป ไปอ่าน ไปอ่านไปดูในซีรีส์ก่อนนะคะ นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่หมอมา มาบอกนะคะ ถ้าใครรู้ก็มาคอมเมนต์ใต้ได้นะคะ แม่หมอเดี๋ยวแม่หมอไปกลับไปดูซีรีส์แป๊บหนึ่งนะคะ ไปอ่านในหนังสือแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าคือใครนะคะ ต่อไปค่ะ ชีวิตของคุณนะคะ นี่คือชีวิตของคุณแล้วค่ะที่รักนะคะ The Fool คุณจะหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่าง ปลอดโปร่งสมอง สมองโล่งนั่นเองนะคะ จะมีความเป็นอิสรภาพนะคะ ไม่ยึดติด ช่วงนี้เราเรียกว่าคุณคิดว่าคุณอะคิดมากคิดเยอะคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ The Devil จริงๆด้วยนะคะ คุณคิดมาก คุณคิดเยอะ คิดไปก่อน คิดไปเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ได้นะคะ บางคนนะคะ มีปัญหาแต่ว่าไม่กล้าอะไรใครแบบนี้ค่ะ ทุกคนนะ ตัดความคิดมากความไม่ดีนะคะ เราที่เราบอกว่าในร้ายมีดีในดีมีร้ายนั่นแหละทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็มีทั้งดี มันก็มีทั้งร้ายนะคะ แล้วอะไรจะเกิด นะคะ นี่คือนะคะนี่คือ The Hierophant The ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ The Hierophant นั่นคือเองนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกคุณค่ะทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ มาช่วย support ทั้งพระแม่กวนอิมนะคะ ทั้งสิ่งที่ศาสดาที่คุณเคารพนับถือนะคะ ยันแปดทิศนั่นเอง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ นี่คือเขาเรียกว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ภาษาจีนน่ะนะคะ คนที่เป็นแบบว่าหลวง หลวง หลวง โอ้ เรียกไม่เป็นอ่ะ ลืมอ่ะ นะคะ นะคะ นั่นแหละค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหยินหยาง เห็นไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณร้องขอที่คุณนับถือ เขาเทวดาประจำตัวคุณก็ได้นะคะ มาช่วยคุณนะคะ ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง นับจากนี้คุณจะได้มีชีวิตดีๆ เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ราชินีถือไม้เท้า ไม่ถือไม้เท้าได้ไงคะ นี่คือราชินีถือไม้เท้า ซูสีไทเฮานั่นเองนะคะ คุณจะมีมีบริวาร คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนต่างก็เกรงกลัวคุณนะคะ เพราะว่าคุณมีอำนาจวาสนานะคะ นี่คือข้อแบบไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ที่เป็นบริวารของคุณนะคะ เขาจะมีความยำเกรงคุณนะคะ คุณจะทำอะไรนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนมีความสามารถเหมือนซูสีไทเฮานั่นเองค่ะนะคะ ราชินีถือนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ เป็นซูสีในไทเฮานั่นเองนะคะ ความแข็งแกร่งของคุณ คุณชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่เรื่องเรื่องวาจานะคะ ปิดวาจานิดนึงนะคะ พูดภาษาดอกไม้แล้วกันนะคะ นะคะ ความรัก แล้วสิ่งดีๆ พระเมตตา พระแม่โพธิสัตว์นะคะ โพธิสัตว์กวนอิมเมตตาคุณนะคะ เมตตาคุณมากๆเลย Two of Cups นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งใด บางคนปรารถนาคู่ก็จะได้เจอคู่ บางคนปรารถนาเงินก็จะได้เงิน เงินได้มาจากกันนะคะ เราไม่รู้ว่าเงินได้มาจากไหน แต่เป็นทรัพย์ก้อนโต แต่ถ้าเป็นราชินีถือเหรียญฮองเฮาหรือซูสีไทเฮานี้ ก็คืออำนาจวาสนาบรรดาศักดิ์ยิ่งใหญ่เหนือคณานับ อุ๊ย ทุกคนเรายินดีใจด้วยนะนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับเตรียมรับความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ King of Coin Oh my god Oh my god Oh my god เราบอกเลยว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองนะคะ King of Coin ทุกคนดูนี่นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มันถึงช่วงเวลาของคุณ คุณต้องตั้งตั้งรับให้ดี คือนะคะ คุณจะได้มาโชคอะไรต่างๆ มันเป็นดาว ดาวรุ่ง พุ่งกระฉูด มันคือแสงตะวัน ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวศุกร์นะคะ พระอาทิตย์มารวมกันที่ราศีกรกฎแล้วก็พระอาทิตย์ นี่คือส่องแสงสว่างให้คุณ มันถึงเวลาที่คุณจะเจิดจรัส มันถึงเวลาที่คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน โอ้ยไม่อยากเปิดอีกต่อไปเลยทุกคน นี่คือนะคะ ราชาถือเหรียญนะคะ King of Coin ฮ่องเต้นั่นเองไม่ใช่ท่านอ๋องนะคะ นี่คือฮ่องเต้ ฮ่องเต้คนที่ <coughs> ฮ่องเต้คนที่รวยก็คือจินซีฮ่องเต้หรือเปล่าคะนะคะ หรือว่าคนที่เป็นอืม ใครดีอะนะคะ นี่คือรวยๆทั้งนั้น นี่คือฮ่องเต้นะคะ ที่มีบารมีมากนะคะ แล้วก็เกิดนะคะ ราชินีทั้ง เอ่อ ฮองเฮานะคะ นี่ฮองเฮา นี่ซูสีไทเฮา แล้วก็นี่ฮ่องเต้ค่ะ เป็นจินซีฮ่องเต้ เป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ จักรพรรดินั่นเองนะคะ จักรพรรดิของจีน โอ้โหคุณ ไพ่นี้เป็นไพ่ที่เลิศประเสริฐศรี โอ้โห ดีมากๆเลยนะคะ ชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณจะทำอะไร มีแต่เงินเข้า เงินเข้า เงินเข้า นี่คือ สัญญาณให้น้อมรับนะคะ แล้วก็คิดวิเคราะห์ ไม่ใช่รอแค่วาสนา เราต้องลงมือทำด้วยนะคะ เราอาจจะคิดว่า เออ มันถึงธุรกิจคุณอาจจะปังก็ได้นะคะ เพราะไพ่ออกมาตอนแรกคือ แปดไม้เท้า แล้วก็สามไม้เท้า นั่นคือความเจริญงอกงามในธุรกิจของคุณ นั่นเองค่ะนะคะ Five of Cups นะคะ ความผิดหวังเสียใจที่ผ่านมาคุณเจออุปสรรคมากมายนะคะ คุณเคยย่ำแย่ในชีวิต ชีวิตเคยย่ำแย่ เคยผิดหวังเสียใจแล้วใช่ไหมคะที่ผ่านมา เพราะว่านะคะ อันนี้มันเกี่ยวกับเรือนกระดุมพระ เรือนการงานนั่นเองนะคะ ตรงกับเรือนกระดุมพระนะคะ แต่ก่อนคุณเคยมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ตอนนี้คุณกำลังจะนะคะ คุณเคยมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็คุณพลิกผันชีวิต กลายเป็นคนอกหักเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างกับเรื่องงานนะคะ กับเรื่องเงินหลายๆอย่างนะคะ และต่อจากนี้จะเป็นอะไรคะ The Tower นะคะ มันได้จบลงแล้วค่ะ The Tower จบสิ้นนี่คือการแตกหักการทำลายล้างเห็นไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ การพระมเหสีนะคะ ออกก่อไฟเผาไฟ ทำพิธีอะไรสักอย่าง The Tower มันได้จบลงแล้วค่ะ เหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตคุณนับจากนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่นั่นเอง คุณดูดิคะ นี่คือตรงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การพังทลายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเกื้อหนุนคุณนั่นเอง เทวดาหรือพ่อแม่คุณนั่นเองนะคะ ที่มาช่วยมาช่วย support ตัวคุณให้หลุดพ้นนะคะ แล้วก็การที่คุณทำความดีสวดมนต์นั่งสมาธิ การสวดมนต์นั่งสมาธิ บางคนสวด ฉันสวดจบ สวดจบ สวดชินบัญชรจบ แต่ว่าไม่รู้เลยว่าคาถาชินบัญชรสวดเพื่ออะไร ใช่ไหมคะ แบบนี้ก็เหมือนที่คุณเดินอยู่ในกลางป่า ซึ่งไม่รู้ว่าป่านั้นอุดมสมบูรณ์ หรือว่าป่านั้นเป็นป่าอะไร อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาสวดมนต์ให้เอาใจอยู่กับการสวดมนต์ แม่หมอก็เคยเป็นและเป็นบ่อยค่ะ ถ้าสมาธิไม่นิ่ง มันก็เหมือนเรา สวดไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ผล แล้วเราก็จะไปบอกว่า เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้พร ที่จริงเราไม่มีสมาธิในการสวด แล้วท่านจะรับฟังข้อมูลจากเราได้ไงล่ะคะ ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะนะคะ The Moon ความเป็นกังวล ความคิดมากคิดเยอะนั่นเองนะคะ นี่คือพระสนมนะคะ ความคิดมากคิดเยอะ การรำนะคะ แต่อันนี้คือการรำนะคะ แม้ว่านะคะ คุณจะคิดมากเท่าไหร่ แต่คุณก็สามารถนะคะ แก้ไขปัญหาสถานการณ์นี้ได้ เพราะว่าเห็นไหมคะ คุณรำท่ามกลางแสงจันทร์นะคะ จิบชาเบาๆนั่นเองนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆวิเคราะห์นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถที่หลากหลายและมันได้จบลงแล้ว ปัญหาต่างๆที่คุณเจอมานะคะ แฮงแมน โอ้โห ไพ่ร้ายนะคะ มันได้จบลงแล้ว คุณดูดิคะ นี่คือวิบากกรรมของคุณที่ผ่านมานะคะ แต่มันขึ้น Tower และ Hangman นะคะ แล้วไงต่อคะ เราขอดูไพ่ด้านหลังของคุณก่อนนะคะ King of Swords นะคะ เมื่อกี้ราชินีถือไม้เท้านะคะ คุณจะได้ตำแหน่งงาน ขอโทษทีค่ะ คุณจะได้ตำแหน่งงานที่มั่นคงนะคะ อันนี้คือราชินีถือไม้เท้านะคะ เป็นสีสูซูสีไทเฮา อันนี้ตัวตนของคุณเป็นราชินีถือดาบ คุณมีความแข็งแกร่ง คุณมีความทะเยอทะยาน ไม่มีใครกล้าสู้กับคุณ ยิ่งคุณเป็นราชินีถือไม้เท้านะคะ คุณจะชอบเข้าสังคมแต่งตัวสวยๆ มีบริวารมากหน้าหลายตา เป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยทุกอย่าง คุณมองคุณให้คุณเป็น อ่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็ซูสีไทเฮา ถ้าเป็นผู้ชายจักรพรรดิฮ่องเต้ ทั้งมีความเจ้าชู้ มีความอะไรก็จะเป็นใครดีคะ เราไม่รู้จริงๆนะคะ เป็นจักรพรรดิฮ่องเต้ที่เจ้าชู้ก็มีหลายคนใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมคะ นะคะ เอาละค่ะ นะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ Tower มันได้จบลงแล้วนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะ Tower ขอตีความ Tower หน่อยค่ะ คุณจงเดินออกมานะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณหมด ไม่ใช่หมดหรอกค่ะ คุณยังรักอยู่ แต่บางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันทำให้คุณหมด passion นะคะ หมดความหลงไหล คุณก็เลยเดินออกมา คุณเห็นแล้วว่ามีแปดถ้วย แต่คุณอยากจะเดินหาอีกสองถ้วยเพื่อมาเติมเต็มชีวิตที่มันขาดหายไปนั่นเอง ออกไปตามล่าฝันในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ ตอนนี้เราเชื่อว่าคุณได้เดินออกมาแล้ว Two of Swords นะคะ ความลังเลของคุณนะคะ The Hangman คือการรอและก็ความลังเลของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะว่าคุณจะก้าวต่อไปดีไหม หรือว่าอยู่ที่นี่ อยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ว่าไพ่ออกมาบอกว่านะคะ แปดถ้วย Justice นะคะ นี่คือความยุติธรรม นี่คือนะคะฮ่องเต้ที่สวมบทนะคะ Justice ก็คือความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนค่ะ เพราะว่าชีวิตของคุณมันผ่านอะไรมาเยอะนะคะ เห็นไหมคะ ผ่านความ The Tower Hangman มา แล้วก็ The Devil มานะคะ คุณต่อสู้ตอนนี้คุณเราเชื่อได้ว่าคุณกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ว่าจะเดินหน้าต่อหรือว่าจะอยู่ที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณเดินหน้าต่อชีวิตคุณก็จะมีแต่ความสุข จงเลือกสิ่งที่คุณมีความสุข สิ่งที่คุณนะคะ คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย นะคะ คุณอาจจะคิดว่า เอ้ย ถ้าฉันอยู่ตรงนี้มันก็มีความสุขดี แต่ถ้าคุณเลือกไปข้างหน้า มันอาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่าก็ได้นะคะ เพราะว่า Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ที่ผ่านมาคุณก็มองว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ถ้ามีเอ่อเอกสารเกี่ยวกับอะไรนะคะ คุณได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะ King of Cup นะคะ คุณจะมีความสุขในด้านนะคะ ชีวิตคุณนับจากนี้จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขจากห้าถ้วยเป็น King of Cup นะคะ ชีวิตคุณนะคะ Knight of Cup ค่ะ จะมีคนมามอบโอกาสดีๆให้กับคุณ Knight of Cup ก็คืออัศวินถือถ้วยนั่นเองนะคะ จะมีคนมามอบโอกาสดีๆ สิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ เป็นคนที่แบบว่าดีเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไหนคือโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณแล้ว Justice คุณจะมีโอกาสดีๆ หลังจากที่ฟ้ามืดมนฝนตกแล้วมีแต่เมฆหมอก ฟ้าเปิดแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมรับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ The Wheel of Fortune โอกาสใหม่ๆมาถึงคุณแล้ว นี่คือสิ่งที่คุณรอคอย ดวงชะตาเปลี่ยนแล้วค่ะ นี่คือดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนแล้ว สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะมีโชค มีทรัพย์ มีทรัพย์ใหญ่ในชันพรรษาของคุณนะคะ ในเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ Knight of Swords นะคะ มุ่งตรงไปสู่ข้างหน้า อย่ายอมแพ้ คุณไม่ยอมแพ้นะคะ คุณเป็นคน คุณเป็นนักรบ เพราะว่านักรบอัศวินเขาจะมุ่งตรงข้างหน้า เขาจะไม่ถอยหลังนะคะ เหมือนนะคะ เหมือนใครคะ เหมือนพระเจ้าตากที่นะคะ เขามุ่งตรงข้างหน้า แล้วเขาก็ทุบหม้อข้าวตัวเองเห็นไหมคะ นะคะ แล้วคุณจะยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่เหมือนใครคะ ถ้าเป็นนะคะประเทศไทยนะคะ ก็คือรัชกาลที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ที่ทำให้มีกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาทุกวันนี้นั่นเองค่ะนะคะ ห้าดาบ ห้าดาบนะคะ ห้าดาบ คุณเจอศึกหนักมาใช่ไหมคะ คุณเจอความพ่ายแพ้มา คุณต่อสู้อยู่คนเดียว และห้าดาบนี้จะเป็นอย่างไรคะ ขออนุญาตดึงไพ่ High Priestess นะคะ จงอยู่กับตัวเองให้เป็นตอนนี้คุณฮีลใจตัวเองได้แล้วนะคะ คุณชีวิตคุณจะมีการปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนในทางที่ดี ทั้ง The Wheel of Fortune นะคะ ทั้ง King of เอ่อ Knight of Cups นะคะ ความจัสติกนะคะ คุณจะได้โชคลาภเงินทองนะคะ นี่คือพระโพธิสัตว์กวนอิมมาโปรด มาโปรดคุณแล้วนั่นเองนะคะ การงาน เห็นไหมคะ การงานของคุณจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองมาแปดดาบเลย เมื่อคุณฮีลใจตัวเอง เมื่อคุณรู้และคุณตัดสินใจ ถ้าคุณตัดสินใจไม่ได้ให้คุณนิ่งสงบ คิดข้อดีข้อเสียส่วนที่จะทำและไม่ทำนะคะ เมื่อข้อเสีย เมื่อข้อดีมากกว่าข้อเสียนะคะ คุณก็จะได้คำตอบ นี่คือคำตอบของคุณค่ะ งานทุกอย่างนะคะ นี่คือการงานของคุณจะพุ่งกระฉูดเลย แปดไม้เท้าคือสิ่งที่ดีงามนะคะ สิ่งที่คุณมีความสุขในการทำงาน เมื่อมีความสุขทำงาน คุณก็จะได้เงินเข้ามานั่นเองนะคะ The Lover ดอกโบตันชอบจังเลยอ่ะ ไพ่ปิดท้าย The Lover คุณจะมีความสุข ความสุขในที่นี้จะเป็นความรักก็ได้นะคะ จะเป็นความรักก็ได้นะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งดีงาม ดอกโบตันนะคะ ถ้าใครเห็นดอกโบตันนะคะ แสดงว่าคุณจะมีความสุข มีลาภ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคน นี่คือไพ่ปิดจบ แสดงว่าชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ไม่เปลี่ยนไปได้ไงคะ นี่คือ Universal นะคะ ก็คือพระแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์กวนอิมนั่นเอง และชีวิตคุณนับจากนี้ แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune ขอไพ่ใหญ่ๆก่อนนะคะ แล้วก็นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ The Hierophant หรือว่านะคะ คนที่เป็นศาสดาของศาสนาจีนนะคะ นะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่คุณนั่นเองนะคะ จัสติกนะคะ เอ้ย จัดเมนต์ คุณได้รับความยุติธรรมแน่นอนสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้ The Star นะคะ มีแต่ไพ่ดีๆ เราขอโชว์ไพ่ใหญ่ ไพ่ใหญ่ออกเยอะมากนะคะ เราจะไม่มองไพ่เล็กนะคะ จัสติก คุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนนี่คือ The Wheel of Fortune นี่คือไพ่ใหญ่ ไพ่ใหญ่ออกมาเยอะมากนะคะ แล้วก็ไพ่ใหญ่ไพ่ร้ายก็คือ The Tower นะคะ ไพ่ใหญ่ก็คือไพ่ร้ายนะคะ ในทางที่ร้ายก็มี The Devil นะคะ The Tower นะคะ แล้วก็การหมด passion การเปลี่ยนแปลงความหลงไหลของคุณนะคะ แล้วก็ Hangman นะคะ Hangman ของคุณ นี่คือ Hangman นะคะ สิ่งที่นะคะมีปัญหา นะคะห้าถ้วยนะคะ การหมดสิ้นอาลัยตายอยากของคุณนะคะ นั่นเองนะคะ แล้วนี่คือสิ่งดีๆ แล้วก็ The Moon ความเป็นกังวลนะคะ จากนั้นนะคะ มาดูไพ่ดี อันนี้คือไพ่ใหญ่นะคะ ไพ่ไพ่นะคะ Major Arcana เป็นไพ่ใหญ่ แล้วก็เป็นไพ่ใหญ่ที่ดีด้วยนะคะนะคะ ชีวิตคุณเป็น Universal แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็น The Star มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณสามารถปราบมารได้นะคะ เพราะว่า Justice คือการปราบมารนั่นเองนะคะ แล้วชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขเป็นราชินีถือเหรียญ แล้วคุณจะมีคู่รักเป็นราชาถือเหรียญนั่นเองนะคะ เป็นราชาถือเหรียญนั่นเองนะคะ ราชาถือเหรียญนะคะ ชีวิตเป็นคู่กันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ปัญหาต่างๆ คุณจะแก้ได้ด้วยตัวคุณเอง ปัญหาต่างๆ คุณจะแก้ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินต่างๆ มันจะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณเป็นราชินีถือนะคะ มีสามราชินีด้วยกันก็คือราชินีถือไม้เท้า ราชินีถือดาบ ราชินีถือเหรียญ เป็นราชินีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย คุณเป็นคนแข็งแกร่งไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายก็ตาม คุณจะมีชีวิตอิสระได้และได้เจอคู่แท้ที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ นี่คือ The Lover นะคะ ไพ่ดีมากๆเลยนะคะทุกคน วันนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ